สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้กลับมาคุยกันต่อเวลาสั้นๆของเราอยู่กันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุ่มครึ่งโดยประมาณสวพ FM 91 เราพึ่งได้กับช่วงเวลาทิ้งคิดคลับกับไจตนะนะคะวันนี้มีคำถามจากคุณดั่งก้อนหิน ขอถามเรื่องความจริงต่อเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องความจริงจากคุณอรุณรุ่งนะคะที่บอกว่าความจริงความจริงคืออะไรกันแน่เนี่ยที่สุดก็คือความจริงมีอยู่4อย่างความจริงอันประเสริฐมีอยู่4อย่างก็คือเรื่องของปัญหา สาเหตุของมัน แล้วก็ การดับลงของมันแล้วก็หนทางที่จะไปสู่การดับลงของปัญหานะคะอันนี้เราตอบกันไปแล้ววันนี้คุณดั่งก้อนหินเลยขอถามต่อบอกว่าขอถามเรื่องความจริงต่อ การที่แฟนเลิกกันเพราะคนหนึ่งไปมีคนอื่น คนที่ไปมีคนอื่นก็บอกว่าก็เธอทำไม่ดีก่อนเลยไปมีคนอื่นแล้วใครผิดความจริงคืออะไร เหมือนกันค่ะเหมือนกับข้อ เมื่อวานนี้ที่ตอบคุณ อรุณรุ่งไปนะคะคุณดั่งก้อนหินถ้าหากว่าไม่ได้ฟังเมื่อวานเราก็จะขออนุญาตคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าที่บอกว่า อันไหนเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะคะบอกว่าถามเรื่องจริงต่อการที่แฟนเลิกกันเพราะคนหนึ่งไปมีคนอื่น คนที่ไปมีคนอื่นก็บอกว่าก็เธอทำไม่ดีก่อนก็เลยไปมีคนอื่นแล้วใครผิดความจริงคืออะไร ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะคือถ้าหากจะสืบสาวราวเรื่องย้อนไปเนี่ยคนนี้ก็บอกว่าเลิกกับเธอเพราะเธอไปมีคนอื่น นะคะแล้วคนนี้ก็บอกว่าไปมีคนอื่นก็เพราะว่า ก็เธอทำไม่ดี เพราะเธอทำไม่ดีแล้วใครล่ะ เป็นคนเริ่มโอ้โหเป็นคำถามที่สืบสาวราวเรื่องยากมากนะคะเพราะมันมีเหตุเอาแล้ว ที่ฉันทำไม่ดีเพราะอะไรล่ะก็เธอ ทำให้ฉันเป็นแบบนี้เองนี่ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโทษกันโทษกันโทษกันแบบนี้แล้วก็หาต้นตอไม่เจอเพราะเราจะต้องไปหาคนผิดมาลงโทษนะคะเรามักจะเป็นอย่างนั้น ไปหาตัวคนผิดคนเริ่มคนก่อเหตุคือใครไปตามตัวมาให้ได้ เอามาลงโทษนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะชวนว่ามาย้อนดูทั้งเขาทั้งเราเนี่ย แต่ถ้าง่ายที่สุดก็คือดูเราก่อนดูใจเราก่อน ว่าใจของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เวลาที่เราบอกว่าอะไรที่ไม่ดี นะคะสิ่งที่ไม่ดีที่เราประเมินวิพากษ์ตัดสินเข้าไปเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่าเราเห็นแล้วอ่ะหรือว่าเราได้ยินแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไม่ชอบ เราก็เลยบอกว่ามันไม่ดี อยากให้มันไม่เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยึดว่านะมันไม่ดีกับเราเลยนะเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เกิดเป็นความอึดอัดเป็นความ ท้อแท้เป็นความสารพัดที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นสมมุติขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นชื่อจะเป็นอะไรก็ตามแต่ มันกระวนกระวายมันกระเพื่อมอะกระเพื่อมในใจว่างั้นเถอะจะใช้คำว่าอะไรก็ตามแต่ แล้วมันก็ทำให้เรา ออกไป ส่งออกส่งอารมณ์นี้ออกไป ผลักตัวเองให้ไปทำอะไรสักอย่างไปพูดแก้แค้นวาจาเชือดเฉือนหรือลงไม้ลงมืออะไรก็ตามแต่ มันก็เกิดจากใจของเราทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ใจเราก็เป็นอย่างนี้เขาก็เป็นเหมือนเราเขาได้ยินเขาได้เห็นมาเขาก็รู้สึกอึดอัดฮึดฮัดรู้สึกดิ้นอย่างเช่นที่บอกว่าโดนนะคะ พอมันโดนปั๊บเข้ามาเนี่ยมันก็ดิ้นแล้ว ด้วยความรู้สึกที่ชอบหรือไม่ชอบ อยาก ไม่อยาก แล้วก็ยึดว่าเนี่ยเรานะมาพูดอย่างนี้กับเราได้ยังไง มาทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง มาทำชักสีหน้ากับเราได้ยังไงมาทำกับเราก่อนได้ยังไงเนี่ยเราก็จะคิดมันไป ที่แท้มันก็มาจากความคิดทั้งนั้นเลย พอใจเราโดนปั๊บเข้าให้มันก็เตลิดเปิดเปิงเพราะใจมันมีที่อยู่ของมันมันก็จะไปอยู่กับเรื่องของความคิด ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตหรือว่ามันยังไม่เกิดขึ้นแต่เราปรุงไปก่อนเนี่ยมันก็คิดโอ้ยทีนี้กระเพื่อมใหญ่วุ่นวายอยู่ในใจใหญ่เลยนะคะเขาก็เป็นเหมือนเราเหมือนกันไม่ใช่เราเป็นคนเดียวเขาก็เป็น ก็เลยชวนว่ามาดูใจเราก่อนกลับมาดูใจเราก่อนว่าเราเกิดอะไรขึ้นในใจของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พอเราเห็นชัดเจนแล้วอ๋อ เขาก็เป็นเหมือนเรานี่แหละ พอโดนสิ่งที่เขาไม่ชอบเขาก็เป็นเหมือนเรานี่แหละเขาก็เพื่อมสั่นไหวเหมือนเรานี่แหละ นะคะพอเราเห็นอย่างนี้ได้แล้วมันก็จะเข้าใจตัวเองแล้วก็จะเข้าใจผู้อื่นเราก็จะหาทางแล้วแต่นี้เอ้ย ทางที่มันจะสงบได้ยังไงล่ะ ก็คือพอเรารู้ทันความคิดนี้มันมีสติพอเราก็หยุดที่เราเนี่ยแหละก่อนไม่ต้องไปให้เขาหยุด เพราะเขาก็ยังไม่อยากหยุดเหมือนกับเราที่ยังไม่อยากหยุดเราต้องหยุดที่ตัวเองพอเริ่มหยุดที่ตัวเองปั๊บเราเห็นความสงบมันเกิดขึ้นแล้ว สงบที่ไหนล่ะเขายังไม่สงบหรอกแต่ใจเราสงบแล้วเขาจะวืดวาดวืดวาดมาก็เรื่องของเขาแต่ใจเราสงบแล้วอันเนี้ยคือการดับละ หนทางคืออะไรคือสติที่ทำให้เราระลึกได้ว่าอ๋อ ความคิดมันพาเราไปอย่างนี้นี่เองตัดความคิดซะทิ้งมันไปทิ้งคิด ใจเราก็อิสระจากอารมณ์ทั้งหลาย ใจอิสระจากอารมณ์โกรธอารมณ์ที่ไม่พอใจอารมณ์ที่ฮึดฮัดฟึดฟัดเห็นไหมคะมันก็ปล่อยออกไปได้มันก็จะทำให้เราโล่งสบายขึ้นมาแล้ว ต้องเริ่มที่ตัวเอง จะให้เขาจบ ไม่ได้หรอก เราต้องจบไม่ใช่ใครจบทีหลังเป็นผู้ชนะ ถึงเราจะจบแล้วแล้วเขามาทิ้งทวนทิ้งท้ายกับคำพูดอะไรของเรากับเราก็ตามก็แล้วแต่เขาเราจบแล้วเราหยุดแล้วนะคะเท่านี้ มันก็จะทำให้เราพบกับความเป็นจริงได้ว่าอ๋อที่แท้มันคือการทำงานของใจของเรานี่แหละทุกคนเป็นเหมือนกันเข้าใจตัวเองก็เข้าใจคนอื่นได้นะคะก็ขออนุญาตแบ่งปันจากคำถามของคุณดั่งก้อนหินนะคะวันจันทร์เรากลับมาพบกันใหม่ที่นี่ที่เดิมสวพ FM 91 เราพึ่งได้แล้วพบกันค่ะ วันนี้ลานะคะสวัสดีค่ะ